คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียง หรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดวีรกรรมลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่เสพกัญชาและยาเสพติดทุกชนิด การดื่มสุราทำให้เมานะครับผม
กดซับให้ด้วย สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาพบกับบักแม่นอีกแล้วครับผม มาพบกับรายการกับข้าวรอเมียครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ บักแม่จะไม่เฮ็ด ผัดกะเพราเนื้อใส่พริก นี่ พ่อแม่พี่น้องงงสิครับว่าเป็นพริกอหย่าง เขาเรียกอะไรนะครับที่รัก ชื่อพริก
ฮานาเบโร่
ฮานาเบโลเออชื่อพริกฮานาเบโล จะลองมาผัดกะเพราเนื้อลองเบิ่งครับพ่อแม่พี่น้องว่ามันจะเป็นยังไงครับผม ว่ามันสิเผ็ด สมคำล่ำลือเขาหรือเปล่า เฮาไปลองเฮ็ดเบิ่งครับพ่อแม่พี่น้อง เขาว่ามันเผ็ดกว่าพริกขี้หนูสวนบ้านเฮาครับผมสิบเท่าครับผม เดี๋ยวไปลองเบิ่งครับผมว่ามันสิเผ็ดจริงคือเขาว่าบ่ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งวิธีทำกันครับ ครับพ่อแม่พี่น้อง ผมเริ่มตำพริกกันเลยครับผม พริกกับกระเทียมครับผม ปาดจักหน่อยก่อนเสียงดัง มันจังตำแหลกง่ายเรื่องของเรื่องพ่อแม่พี่น้อง ตามด้วยพริกนี่ครับผม อ้าว ใส่ห้าเม็ดเลย โอ้ข้างในมันเป็นจังซี่ครับ เบิ่งมันสิเผ็ดบ่ครับ ลองเบิ่ง เด็ดขวนมันออกก่อนจักหน่อย เอา เบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่ง หน่วยบักใหญ่ครับ โอ้กินเผ็ดออกเลยล่ะพี่น้อง อ๋อกินเผ็ดไหม โอ้ข่อยจะตำแหลกบ่เนาะบัดนี้เนาะ ใส่ไปก่อน โอ้คือสิเผ็ดอยู่ดอก คิดว่า แต่จะซ้ำใดซ้ำนั่นแหละครับ ตำเลยครับผม บอกเราระวังเข้าตาครับ มันสิแสบเรื่องของเรื่องพ่อแม่พี่น้อง พริกที่เผ็ดกว่าพริกพริกขี้หนูสวน สิบเท่า ลองเบิ่งกันเป็นจังได ค่อยๆตำนี่บ่แม่นหยังเลยครับย่านฟงใส่ตา กินฉุนมากเลยครับ กินได้บ่เนาะพี่น้อง นี่จะเผ็ดคักแท้ เผ็ดระดับเท่าไหร่นะครับ
หนึ่งแสนถึงสี่แสน
โอ้เผ็ดระดับหนึ่งแสนถึงสี่แสนเลยนะครับผม พริกขี้หนูสวนเท่าห้าหมื่น อันนี้หนึ่งแสนถึงสี่แสน แล้วละครับพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวเรานำไปผัดกับ เนื้อครับผมตั้งกระทะครับผมใส่น้ำมันลงไปครับผมตามด้วยพริกครับผมที่เราตำไว้ครับผมใส่ลงไปเลยครับพ่อแม่พี่น้อง จวด โอ้ ดูสีสันครับ เป็นตะเผ็ดง่าย อ่ามันต้องอย่างนี้มันต้องร้อนแรงอย่างนี้ ผัดให้หอมเลยเลยครับพ่อแม่พี่น้องเขาจะผัดให้มันหอม โอ้ฉุน เอาละครับ เริ่มหอมนะครับพ่อแม่พี่น้อง อืม อืม หอม เราจะใส่เนื้อลงไปครับผม เนื้อเฮาได้หั่นเตรียมไว้แล้วครับเรียบร้อยแล้วครับผม ใส่เนื้อลงไปผัดให้สุกครับผม โอ้กิน อ๋อพริกไหมครับ ผัดให้เนื้อมันสุกเลยนะครับพ่อแม่พี่น้อง น้ำในเนื้อเริ่มไหลออกมาแล้วครับผม
คั่วไปเรื่อยๆครับผม
สีสันเบิ่ง เป็นตาบ่เผ็ดปานใดครับเดี๋ยวเราไปลองซิมเบิ่งว่ามันจั่งใด มันสิเผ็ดบ่เด้ เขาว่า เขาลือเขาลือกันว่า เผ็ดกว่าพริกขี้พริกพริกขี้หนูสวนบ้านเฮาสิบเท่าอยากลองเบิ่งคือกันครับผม มันสิเผ็ดจริงคือเขาว่าบ่ สาระบักแมนมาแล้ว
เนโรเป็นพริกที่มีความเผ็ดจัดอยู่ในระดับ หนึ่งแสนถึงสามแสนห้าหมื่น สโกวิลล์ ซึ่งเปรียบเทียบกับพริกฮาบาเนโร่หนึ่งเม็ด เผ็ดมากกว่าพริกขี้หนูหนึ่งเม็ด บ้านเราถึงสิบเท่า มีถิ่นกำเนิดในแถบภูมิภาคอเมริกา พริกฮาบาเนโร่เคยครองแชมป์สถิติความเผ็ดร้อนในระดับที่สุดของโลก ซึ่งได้เคยบันทึกไว้ในกินเนสส์บุ๊กเมื่อปี หนึ่งพันเก้า ร้อยเก้าสิบสี่ แต่ก็ถูกชิงแชมป์ไปได้ด้วยพริกที่เผ็ดที่สุดในโลกชนิดใหม่ ในรัฐอัสสัมของอินเดียมีนามว่าบุตโจโลเกีย ซึ่งเป็นสายพันธุ์หนึ่งของพริกไทย
เนื้อเริ่มใกล้สุกแล้วผมเฮาปรุงครับผม แต่เขาใส่ไปเลยครับผมรสดีหน่อยนึง ชูรสหน่อยนึง น้ำตาลหน่อยนึง น้ำปลาหน่อยหนึ่ง ซอสปรุงรสหรือซอสภูเขาทองก็ได้นะครับซอสแม็กกี้ก็ได้ครับใส่ลงไปครับ หน่อยหนึ่ง ผัดให้เข้ากันครับผม อันนี้ไม่ได้เติมน้ำเลยครับพ่อแม่พี่น้อง น้ำจากเนื้อมันไหลออกมาครับผม นัวเป็นนาย ตามด้วยใบกะเพราครับผม ถนอมอาหารมาจากประเทศไทยครับผม ใส่ลงไปเลย
หอมแล้ว
แล้วแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้า ผมจะกินให้เบิ่งนะครับผมว่าผมสิกินหมดบ่ครับว่ามันสิเผ็ดส่ำใด คลิปนี้ที่ว่าบ่ให้มันยืดเยื้อครับญาติพ่อแม่พี่น้องเบื่อครับผมญาติมันยาวเกินไปครับผมแต่ผมจะตัดตอนซิม ไว้คลิปหน้าเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง ฝากกดติดตามให้ผมนำเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามหนึ่งกำลังใจของพวกบักแม่นะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม จวดจวด